ลงเลย
มาเนี่ยครับ
โอ้ยนับบ่ถ้วนเลย
ป้าด
อืม
จนนับบ่
ถึงจะนับหลงเลยป่ะแม่
มันหันบ่ได้อันมันหันบ่ได้หลายเลยไปเบิกเขาเสียได้หน่อยๆนึงแหม่
ถือจนนับ อืมค่ะ
โดยขั้นเนอบักใหญ่ๆยังเอาหันได้อยู่ดีนี่นะเอาให้มันได้ได้ว่า
20,000เลยบ่ค่ะแม่
แม่น มาเนี่ยสวดให้เขาสวดจนเบิดพลัง
งวดนี้เป็นจังไดฝันไปแม่สวัสดีจ้
อัน
ครับเอาสวัสดีครับ
า
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่อุดร
สวัสดีค่ะ
คือว่าอันงวดที่แล้วไปถือตัวใด
ไปสี่ทุกคนเด้อ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วถูกตัวไหนแม่
เอา ก็บอกว่าขั้นถืออย่าลืมเด้อเพื่อนกันยังว่าเราหายใจโต
เออ
แล้วก็มาตีอีกว่าเอ้าเราหายใจโตแม่อุดรก็มาคิดเด้
อืม
เอาเลขให้ไปน่ะเอ้าได้เราหายใจโตนี่เราหายนี่มันเป็นหาเป็นหก เลยโทรไปถามน้องตีมึงรู้มึงตีจังไหนเราหายใจโตว่าซั่นตีคือใหญ่บ่น้องก็เลยว่าเอาใหญ่อันน้องก็สิตีว่า หายแล้วก็หา
อืม
หายหาให้หกได้เพิ่นว่า
ครับ
เอาเราให้ไกลโตเพิ่นว่าจั่งสิได้เฮ็ดจังไดสั่นก็951ตัว961ตัวเพิ่นว่า น้องว่า
น้องแม่ป่ะครับ
น้องแม่อยู่อุบลพุ่นน่ะ
โอ
เลยโทรไป้ถามกัน
ครับผม
บ้านนี่เอาคำว่าสั่น ใหญ่กะตีคือกันเอากะตีคือกันเนาะสั่นคือกันนั่นล่ะเพิ่นว่าบ้านนี้6เกตน่ะที่ให้ไปน่ะ ก็เลยมานั่งพิจารณาในอันมื้อนั่นน่ะ6เกตก็เลยมาคิดว่าเอา6เกตนี่เกตนี่มันเป็นหนึ่งก็ได้น้ำเกตน่ะมานั่งคิด แม่อุดรน่ะมานั่งคิด
อืม
เมื่ออันก่อนเลขสิออกมานั่งคิดว่าเอา เกตนี่ มันเป็นหนึ่งก็ได้เป็นสามก็ได้ท่านอัน เลขไทยเฮานะ
จ้า
อันนั้นมันเลขอาราบิกมันเลยเป็นเลขเกตเป็นสี่มันบ่
ครับ
จ้า
เลขอันไทยเฮามันสิเป็นคือเลขสามมันก็ขึ้นจังสี่มันบ่
อืม
ก็มานั่งคิดว่าเอ้า6เกตนี่เกตมันสิ6นี่มันสิเป็นเลขสามโอ้คันบุคาชีวิบุญนะสิถือลอตเตอรี่นะให้เขาลอตเตอรี่มาขายให้ฮอดเฮียนเด้อว่าซั่นว่า
อืม
อืม
พอดีแม่ค้าก็เลยเอาลอตเตอรี่เข้ามาในบ้านก็เลยบอกว่ามานั่งคิดโอ้มันต้องเป็น63แน่ว่าซั่นว่า
อืม
เขาเอาเข้ามาแม่ก็เลยดึงไว้เลย3ใบเลยอัน63น่ะ
อืมได้ถือ 63
ก็เลยดึงไว้ ดึงกับ951ก็ไปซื้อแต่ข้างไปซื้อ
กับ 951 อีกค่ะ
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยผมเนี่ย
ข้างบนข้างล่าง
งวดนี้เด็กฝัน้ตรงงวดไป
โอ
บ้านนี้อันงวดนี่มันกับว่าท่านได้ฝันแต่ว่าเพิ่นกับนิมิตมาให้เลขน่ะ
อ่ะแบบไหนแม่
อืมขอสมาธิ
สวดมนต์น่ะเลขมันสิมาเลยนะนั่งดับสวดอยู่สิละนั่งนะแต่ว่าเลขมันสิลอยมาเลย
เลขลอยมาเลย
แม่น
โอ้
สวดมนต์เลขมันก็สิลอยมาให้เลย
ครับ
บ้านนี้ก็ไปบอกเพิ่นได้บ้านเมืองหัน ว่าจักได้บ้านหรือหยังว่า16ซื้อเลยเด้อเมื่อวานนี่
อืม
ซื้อ16นำเอาหัวลงแน่ว่าซั่นบอกแค่นี้ละว่าซั่นว่า
อืม
เมื่อวานนี้
ถือซ้ำ
ถือซ้ำตัว
มา
บัดนี้
รัฐบาลเนี่ยแม่
รัฐบาลไหน เขียนอะไรบ่นี่
ที่ส่งกลุ่มบ่
เอาอันนี้แม่ปากกาเขียน
แม่บ่นี่
แม่บอกมาโลด
ปากกาไง
บ่วันที่เขียน
อ๋อจะเขียนมันจะขึ้นมาแม่
สิเขียนให้เลขให้เบิ่ง
แสดงว่าได้มาแปลกๆมันบ่นี่
สิเขียน เลขมันมาแปลกๆสิเขียนให้เบิ่งก่อนตีเอา
โอ้
ถ้าแม่ตีน่ะแม่สิตีจังซี่
เอา 69 69แล้วแม่ฝันบ่นี่
เดี๋ยวนี้ก็ตีเอาบ่เรียกร้อยมา
โอ้ยกมาพี่นะแม่ยกหนาวว่าพี่
เลขลอยมา
เป็นเลขร้อยคือเก่า
ไหนตัวไหนแม่
โอ้69คักๆแล้วเนาะบ่ได้ตียากได้ไหมเนาะ
อ๋อ 69669แล้วแม่เนาะ
เนี่ยร้อยมาเลย
นั่งสมาธิเลขร้อย
แม่นสวดมนต์ในลานอันดับได้แต่ว่าปากสวดอยู่แต่ว่าเห็นมาเลย
อืม คือเรานั่งสวดมนต์เลขก็ลอยมาเลย
แม่น ลอยมาเลย
โอ้
นั่นล่ะ
เลขร้อยมา 69
งวดที่แล้วนี่ 951กับ 63
951งวดที่แล้วนี่ ไอ้นายสบาดเพิ่นชวนแม่ไปเก็บปลา แม่เลยว่าแม่บ่เก็บปลาเด้อกูสินั่งอยู่ข้างเทิงอยู่ข้างทาง
อืม
ต้นไม้มันหลายมอน้ำทางน่ะ
ครับ
แม่ก็เลยย่างไปน้ำทางแม่ก็นั่งแนมเบิ่งต้นไม้ ขึ้น51เบิ่งเกิ่งเลขน่ะ
อ่า
ต้นไม้ขึ้นอยู่ต้นไม้
อะไรไหนแม่ เออไปเรื่อยๆนะ
แม่ก็นั่งรับอยู่หันนะบ้านนี่
โอ
นั่งรับอ้ยู่51น่ะแม่นี่
ครับ
ลูกเอซี่เขาเลยโทรไป อันแม่ได้ตัวไหนแม่ได้บ้านมาสัตเอาลูกเอาเลย
เอาลงมาก็ได้แม่
เอาลงก่อนก็ได้
51ได้ลูก51ว่าสั่นไปนั่งรับอยู่51น่ะ
อืม
แม่ประกัน
ท่านนั้นเอาปอมาก็สิบอกอีกอยู่
อันเลขที่ร้อยมากนี่แม่ลูกคาใจแม่เฮ็ดอีหยังก่อเลขจังร้อย
อืม
แม่สวดมนต์ แม่สวดมนต์มาบ้านก็สอันสวดมนต์ก็ร้อยมา16มื่อนี้ก็อันว่าท่านได้สวดดอกมื่อนี้ก็แนมเห็นนี่ล่ะร้อยมา ว่ากำลังสิสวดมนต์ก็เลยอันสิไปซักผ้าก็เลยไว้ไผโทรมาอันบอกก็สิไปซักผ้าเอาถึงเอาผ้าใส่ในเคียงแล้ว
โอ
<laughs>
้
มันก็บ่ได้ซักผ้า นี่นะ
นั่งเอานี่มื้อใดคะแม่
ฮะ
เลขนั่งเอานี่
นั่งเอามือได้ก็ได้เด็กนะ
บ่อันที่69นี่แหม่
69นี่ล่ะมื้อนี้ล่ะ
โอ้
เอาพูดได้วันนี้ผมแม่
ได้มื้อนี้ล่ะ
69เนี่ยนะ
แม่นแต่ว่า69 61กับแม่นเด้ตีเบิ่งดีๆเด้
อืม
61 เด้นั่น
อืม
61นำบ่แม่
61ตัวนี้หมอเด็กหนึ่งอันลาวน่ะ เด็กหนึ่งไทยเฮาบ่หนึ่งจังซี่แหม่
แม่บ่ฝันบ่วันนี้
ฮะ
แม่ฝันมาครับ
ฝันบ่
บ่ทันได้ฝัน เพิ่นสิให้มาด้วย
แต่ว่าสวดมนต์เลขลอยมา
เพิ่นสิให้มาอัตโนมัติ
เลขแก้วน้ำเด้
เด็กแก้วน้ำงวดที่แล้วนี่มันหายไปแก้วนึงเนาะงวดที่แล้ว
งวดนี้ขึ้นน้ำไปน้ำหิงไป
ว่าเนี่ยอัน น้ำแห้งอยู่แต่ว่าบ่แห้งเบิดแต่ว่างวดนี้เอาน้ำถึง3แก้วนึงเอาทดลองเพิ่นว่าออกพรรษาได้ให้3แก้ว อันนี้ได้ให้3แก้ว เออ นะ
ก็มี69กับ61แหละครับแม่
แม่น มันเป็นเลขหนึ่งจังซี่แม่
ครับ
ให้ตีได้ดีเลยเลขหนึ่งจังซี่อาจจะเป็น66ก็ได้เลยมันเลขหนึ่งจังซี่แม่ ให้ตีดีๆให้ตีดีๆเด้อ
อืม 66ป่ะแม่66ด้วย
66ก็ได้เลยมันเป็น
เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะกลับหัวลงเอา
แม่น นั่นน่ะก็จะว่าให้ตีเอา
มี69 61 66
แม่น
โอ้ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าอันงวดนี่น่ะ ร่องมือออกพญายสวัสดิ์ว่าสิพาแม่ไปรออีกคืองวดที่แล้ว ว่าสิพาแม่ไปหาเอาเด็กว่าสั่น ให้แม่ไปนั่งหาเด็กอยู่น้ำมันกกไม้น้ำอีหยังสิว่าเมื่อหันแม่กลับไปเห็นอยู่ต้นไม้51
อืม อืม ครับ
51ว่าโอ้ยเด็กตัวนี้ว่าพ่อแห้งคืนเบ้อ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 คืน51น่ะ
โอ้
หาที่เลยเก้านำบ่แม่
บอกว่างวดที่แล้วน่ะ
อ๋อ
ก็ยังว่าเขาพาไปหาเก็บปลาแม่พอเก็บปลาแม่เลยไปนั่งดับอยู่ต้นไม้
อืม
นั่งไปนั่งมาเราเห็นเด็ก 51
โอ
ก็เลย
ป
้
ถือ 51
าดมันคืองามแมนไป้ซื้ออันอย่างก็เอกชน
โอ
อืม
ไป
บัดนี้ งวดนี้นี่แม่ตีเป็น69กับ61
แมน
66 ด้วย
แล้วก็ 66นำบ่
66 แมน
โอ้มีแต่หลักหกเลยเลย
แมน
สามตัวบ่มีบ่แม่
สามตัวก็สิเป็น5 6 7ไปตัวแล้วบาด
567เอาหา
อืมเลี้ยง
แม่น
มาแต่ไส
เลยวะ
5 6 7น่ะเออนั่นล่ะ
แม่เอาหามาแต่ไส จังว่า567
มันนี่มันก็มีหาอยู่แล้วถ้าเป็นสามตัวน่ะ
บ่
ยะถิ่มหาสามตัวน่ะยะถิ่มหา
อืมสามตัวอย่าทิ้งห้า
แม่น แม่น
คือเลขสิมาหางวดนี้แม่มั่นใจ
มั่นใจ นั่นน่ะ
อืม
เออ เมื่อที่แล้วตีแม่สิได้แทนที่สิมา
อืม
ตีสี่ตีสี่กับบ่มามิดแซมแดม
ก็แม่ว่าแม่อยากดังคนเดียว
อ่ะ อะไรก็เดียวอยู่ไส บอกว่าให้มามาเด้อมาเด้อเม็ดแซมแลมเว้ย
อืมงวดนี้
โอ้ย
งวดนี้อยากดังคนเดียวหรืออยากดังหลายคนแม่
โอ้ยอยากดังหลายคนน่ะแหละมันจะเบิ่งไม่ได้เด้อจะแม่ถือรางวัลที่หนึ่งผู้เดียวหั่นล่ะมันจะสิดังคนเดียวบาดนี่ถ้าเบิ่งบ่มาน่ะ
เออ เออ
เออคือจังได้สร้างเฮียน
เออ แม่น ว่าเบิ่งหันก็ได้เก็บ20,000บาท
ว้าว
อ่า
อืมได้เท่าไหร่ก่อนแม่
951อันนี้บ่กลับเลยบ้านก็มาซื้อ 5115ซื้อแต่บนเลยบ่ลงล่างแต่ว่าเอา63อย่างเดียวงวด
โอ้ ตรงๆเลยเนาะค่ะ
โอ้
บ่หัน
ค่ะ
ถูกเท่าไหร่แม่
ให้ถูกเก็บ20,000พุ่นแล้วเนาะ
ว้าว
คือแม่ ที่สร้างบ้านได้นี่คืออันคือช่วง
ซื้อซึ่งว่า
วันละเล็กละน้อยมันจะเลยค่อยเฮ็ดไปจังซี่บ่
แม่น แม่น
โอ้บ่ได้เฮ็ด
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรเนาะค่ะ6961เนาะค่ะ3ตัว567ค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องน้ำเด้อจ้า ให้ FC มีโชคมีหมานำกันเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ